ซอสน้ำมันหอยซอสเดียวผัดได้หลากหลายเมนูครับ วันนี้พี่สีมาเอาใจคนที่รักในการรับประทานผักครับ มาเริ่มทำซอสกันเลยดีกว่าครับ เริ่มด้วยกระเทียมไทยนำไปปั่น ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรือถ้าใครไม่ชอบรับประทานกระเทียมหรือไม่ชอบกลิ่นสามารถตัดออกได้นะครับ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวอีกยี่สิบห้ากรัม ซอสหอยนางรมตาราชารสอีกสองร้อยกรัมครับ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันกระเทียมเจียวลงไป จากนั้นนำกระเทียมไทยที่ปั่นจนละเอียดแล้วลงไปเจียวจนเหลืองครับผม เติมน้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะเพิ่มกลิ่นและความหอมเข้าไป ผัดด้วยไฟกลางค่อนอ่อนไปสักระยะจนกระเทียมเจียวเหลืองกรอบน่ารับประทาน จากนั้นซอสหอยนางรมตาราชารสลงไปครับ น้ำหนักสองร้อยกรัมครับผม เมนูไหนก็อร่อยแค่มีน้ำมันหอยราชารสราคาดีคุ้มค่ามีราคายกลังสำหรับพ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการด้วยนะครับ จากนั้นเติมน้ำปลาลงไป และตามด้วยน้ำตาลทรายที่เราชั่งตวงไว้ ผงปรุงรสกับเกลือลงไปครับผม เติมน้ำเปล่าลงไปสัก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ ขั้นตอนนี้ให้ปรับเป็นไฟอ่อน ผงชูรสนิดหน่อยครับ ไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม ซีอิ๊วดำเล็กน้อยเพิ่มสีสันให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นรอสักพักจนเดือดเราก็จะได้ซอสน้ำมันหอยหอมๆ ไว้ทำเมนูผัดผักเมนูผัดเห็ดรวมต่างๆ ผัดผักบุ้งไฟแดงเนื้อน้ำมันหอยคะน้าน้ำมันหอย สามารถปรับเปลี่ยนผักตามความชอบได้เลยครับผม อาภาชนะใส่เก็บไว้ได้นานหลายอาทิตย์ครับ เหมาะสำหรับลูกค้าครัวเรือนหรือผู้ประกอบการ ทำซอสเอาไว้ถึงเวลาผัดง่ายและใช้เวลาไม่นานครับมาดูเมนูแรกที่พี่สีทำกันดีกว่า วันนี้จะทำบรอกโคลีกุ้งสดน้ำมันหอย สำหรับใส่ชุดพระทั้งหมด สิบเอ็ด ชุดครับตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป จากนั้นตามด้วยซอสน้ำมันหอยที่เราทำไว้ นำบรอกโคลีที่หั่นและล้างเรียบร้อยแล้วลงไปผัดครับ เราเพิ่มรสชาติเข้มข้นด้วยน้ำมันหอยราชารสได้ครับผม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมกับเมนูบรอกโคลีกุ้งสดน้ำมันหอย จัดใส่กล่องทำใส่ชุดปิ่นโตถวายพระได้เลยง่ายๆ สิบเอ็ด ชุด ใช้เวลาไม่นานครับมากับอีกหนึ่งเมนูเนื้อคะน้าน้ำมันหอย คะน้าต้นอ่อนไปลวกด้วยไฟแรง จนสุกและนำไปน็อกน้ำเย็นครับตั้งกระทะให้ร้อนเติมน้ำมันกระเทียมเจียวลงไปสักเล็กน้อย เนื้อวัวที่หั่นและหมักเรียบร้อยแล้ว ด้วยซอสตัวเดียวกันนี่เลยครับ หั่นให้บางสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าหนาเกินไปเดี๋ยวมันจะเหนียว และนำลงไปผัดด้วยซอสได้เลยครับผม ใช้เวลาผัดไม่นานจนเนื้อวัวสุก ให้สีสันเข้มขึ้นกว่านี้ก็เติมซีอิ๊วดำลงไปสักเล็กน้อยได้นะครับ นำคะน้ามาหั่นจัดลงจาน on top ด้วยเนื้อน้ำมันหอยหอมๆและกระเทียมเจียวครับ สนใจสินค้ากดที่ตะกร้าหรือสั่งผ่าน TikTok Shop ได้เลยนะครับผม Enjoy ครับผม